ตลาดธนบุรีเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ นี่คือสวรรค์ของคนรักการกินมากๆเลย
วันนี้มิ้งจะพาทุกคนไปตะลุยกินที่ตลาดธนบุรีกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดสดๆ หรืออาหารจานเดียวที่ราคาย่อมเยาแบบน่ารักสุดๆ ก็เรียกว่ารวมร้านเด็ดร้านดังไว้ที่นี่คือครบเลย ไม่ต้องต่อแถวให้วุ่นวายอีกต่อไปแล้ว
เลย
มาที่เนี่ยครบจริงๆเพราะตลาดธนบุรีเนี่ยเขารวมไว้ที่นี่หมดแล้ว
จริง
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยนะคะ เพราะว่ามิ้งตื่นตาตื่นใจกับการมาครั้งแรกของตลาดนี้มากๆรถเสร็จนะคะ
จอดรถ
มาที่โซนแชงกาเรียเลยค่ะ สิ่งที่มิ้งเห็นตรงหน้าเนี่ยร้านเด็ดๆร้านดังอยู่ที่นี่คือแบบครบจริงๆอ่ะก๋วยจับยวนเลยค่ะทุกคนจะมีทั้งน้ำข้นน้ำใสนะคะเลือกเป็นน้ำใสจะเป็นก๋วยจับยวนนะ
คือค่ะ เริ่มที่ มิง
ทางร้านเนี่ยเขาจะต้มกันใหม่ๆจานต่อจานแบบนี้นะคะ หมูยอเนี่ยให้เป็นชิ้นเป็นอันมากๆเลยดูขนาดจานซะก่อนนะคะ
ดู
จานนี้แค่ แปดสิบ บาทเท่านั้นเอง ทางร้านเนี่ยใช้เส้นเหนียวนุ่มมากๆน้ำซุปหวานกลมกล่อมมากๆค่ะ และร้านที่สองคุณรัฐข้าวมันไก่ชอบตรงที่เขาไม่ตบไก่เนี่ยแหละแถมไก่ทอดเนี่ยก็ให้ชิ้นบมๆแบบนี้เลยทุกคนสั่งเป็นไซส์พิเศษมานะคะ ยังไม่พอถ้ามาร้านเนี่ยเขาจะมีข้าวต้มปลากระพงแท้ๆอยู่ด้วยก๋วยจับน้ำข้นค่ะราคาเริ่มต้นแค่
และ ค่ะ
หกสิบ บาทเท่านั้นเอง ข้าวมันไก่เนี่ยมิ้งสั่งมาทั้งสองแบบเลยนะคะทุกคนส่วนน้ำจิ้มทางร้านเนี่ยก็ให้มาครบๆแบบนี้เลยค่ะแรกเนี่ยมิ้งสั่งเป็นข้าวมันไก่ทอดผสมกับไก่ต้มนะคะชอบกินข้าวมันไก่ที่ไม่ตบแบบนี้นะคะ
ส่วน จาน ใครที่คะ
จานนี้มียกให้เลย และอีกจานนะคะ เป็นข้าวมันไก่แบบ healthy ทางร้านเนี่ยเขาจะใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แล้วก็ไก่ต้มที่ไม่มีหนังกินแล้วดูสุขภาพดีสุดๆและอีกเมนูนะคะข้าวต้มปลากระพงทางร้านมีเผือกแบบนี้ด้วยหากินยากนะมันจะหอมๆมันๆนัวๆแล้วปลาเขาสดมากมีก๋วยจับน้ำข้นค่ะที่แบบหมูกรอบโคตรอร่อยเส้นก๋วยจับก็เด้งหนุบหนับนะคะ
กินแล้วดู และ ค่ะ คือ ก็ยัง เส้น
ไม่เละเกินไปและหอมน้ำซุปแบบสุดๆ แค่สองร้านแรกนะกินไปเยอะขนาดนี้แล้วอะมาที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียจะมีทั้งข้าวหน้าเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นต่างๆนะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
อ่าแล้ว ตี นะคะ
ซึ่งทางร้านเนี่ยเขาตุ๋นเนื้อจนเปื่อยนุ่มจริงๆทุกคนแล้วหอมมาก แค่ไปยืนสั่งเนี่ยก็หอมน่ากินแล้วเครื่องปรุงอะทางร้านเขามีเต้าหู้ยีมาให้ด้วยอร่อยตรงนี้แหละทุกคนซุปหอมกลมกล่อมแล้วเนื้อนี่โคตรเปื่อยอีกร้านในโซนนี้นะคะ
แล้ว น้ำ เปื่อย
มีแนะนำเป็นร้านขนมปัง healthy ร้านนี้เลยเป็นขนมปังธัญพืชนะคะ
ค่ะ
ไม่ใส่นมไม่ใส่สารกันบูดทางร้านเนี่ยจะเป็นขนมปังไร้แป้งเลยทุกคนและที่มิงลองคือเหนียวนุ่มหนุบหนับมากๆแบบลืมแป้งไปเลย
ซึ่ง และ อร่อย
มาที่อีกร้านนะคะ ปั้นแป้งเป็นร้านปาท่องโก๋เจ้าดังค่ะ ที่คนไปต่อแถวกินกันเยอะมากๆ ซึ่งมาที่เนี่ยมิงไม่ต้องต่อแถวกินเลยค่ะ เพราะว่าเขา run คิวได้ดีมากๆทอดกันใหม่ๆสดๆร้อนๆแล้วก็นำไปรีดน้ำมันแบบเนี้ยกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากและสังขยาของเขานะคือดีมากไม่หวานเกินไปมาก็แนะนำให้ลองเลยค่ะ
ไปอ่ะ
และที่เนี่ยเขายังมีขนมครกอร่อยๆแบบนี้ด้วยเป็นขนมครกแบบ feel โบราณหอมกะทิมากๆ
น่ะ
คือแป้งเขาจะกรอบนอกนุ่มในอ่ะทุกคน เครื่องต่างๆ สามารถสั่งได้เลยนะคะ คือเดินยังไม่ครบนะคะ
ค่ะ
ในโซนเนี้ยยังมีร้านผลไม้พรีเมียมต่างๆ อยู่ตรงนี้อีกด้วยมีทั้งผลไม้นำเข้าแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลเลยมาสะดุดกับทุเรียนร้านนี้คือชื่อป้ายเขาเลยอร่อยไม่ได้อ่อยแฟนคลับทุเรียนอย่างน้องเราก็ไม่พลาดนะคะมะยงชิดแบบปอกแล้วก็มี
มี แต่มา นะ ค่ะ
และโซนสุดฮิตค่ะ food court ปาวานะคะ ที่มีซีฟู้ดสดๆแบบนี้ให้เราได้เลือกพูดได้เลยนะคะ
กินค่ะ
ว่าที่นี่เขาสดทุกร้านจริงๆ กุ้งหมึกปูหอยเนี่ยตัวใหญ่มาก พ่อค้าแม่ค้าคือน่ารักมากส่งมาให้หยิบให้จับ